ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคลิปสั้นๆนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวมีดควาญช้างนะครับ ตัวนี้งานหลุดจองนะครับ ก็คือลูกค้าจองไว้นะครับ ไม่สามารถติดต่อลูกค้าได้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้พร้อมส่งนะครับ โสดหนึ่งเล่มนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ 15 นิ้วนะครับ ความยาวใบมีด 15 นิ้วนะครับ ทั้งปลอกทั้งด้ามเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ สลักลายด้วยนะครับ สวยงามนะครับ รัดให้ด้วยหวายนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ มาชมด้านในกันนะครับ ความยาวใบมีด 15 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.5 นะครับ ด้ามยาวอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ เฉพาะใบ 15 นะครับ แล้วก็ด้ามอีก 8 นะครับ สวยงามนะครับ เซาะร่องสลักลายนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ เหล็กผานรถไถนะครับ ครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้มีเล่มเดียวนะครับ ตัวนี้มีเล่มเดียวนะครับ เป็นงานหลุดจองนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ